สวยมากอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ Welcome back to my channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ vlog นี้นะคะ หลังจากห่างหายจาก YouTube ไปนานมากนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเป็น solo date vlog นะคะ แรกนะคะทุกคนวันนี้จะเอากระเป๋าไปเก็บที่รถก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้จะขับรถยนต์ด้วยเพราะไม่ได้ขับเองประมาณเดือน2เดือนแล้วนะคะ ทีนี้กลัวจะขับรถไม่เป็นนะคะ แล้วกลัวจะไม่กล้าอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยจะเอารถออกจากบ้านกัน ซึ่งอย่างแรกนะคะทุกคนฟ้าเอาของมาเก็บบนรถก่อนนะคะ เพราะว่าแบบจะเอาของออกไปทำงานนอกบ้านด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อนะคะ และให้ดูทุกคนดอกไม้เนี้ยสวยมากเขาเรียกดอกเฟื่องฟ้าไหมนะ ก็จะเดินไปกินข้าวนะคะ ทุกคนจะบอกว่าแบบร้านนี้อร่อยมากแล้วคุณป้าน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้เมนูของเราก็จะเป็นบะหมี่หมูกรอบ add on ผักเพิ่มนะคะ ปกติจะไม่ค่อยใส่ผักแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยได้กินผักเลยนะคะ ก็เลยเพิ่มไฟเบอร์หน่อย แล้วก็ที่ร้านจะมีน้ำชาเลยนะคะ ทุกคนอร่อยมากซึ่งหมูกรอบของเขาทำกรอบมากแล้วก็แบบทำถึงอะทุกคนฟ้าไม่ค่อยปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ พอ eat เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดินกลับมาหน้าคอนโดปรากฏว่ารถติดมาก ได้ไงไม่รู้เมื่อกี้เดินออกมายังไม่ติดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเอารถนะคะ ทุกคนแล้วก็ go go
คือนี่ไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องมุมไหนนะคะ แต่ว่าลองจัดแล้วมันได้มุมนี้อะทุกคน หรือว่าควรจะเอาไว้ตรงข้างกระจกดีอะแต่ว่าเติมลิปก่อนนะคะ เพราะว่า หน้าซีดเป็นไก่ต้มมากคุณนะ อวดลิปที่เพื่อนซื้อให้วันรับปริญญานะคะ อันนี้ใช่นี่ก่อนเลยแล้วกัน lip liner ที่แบบ feel ลิปสติกเวอร์ไปตัวนี้ต่อนะคะกลางๆสวยมากอะไม่ได้ขับรถเองเลยอะแบบเลยอะอยู่ว่าจะเอาพัสดุเลยดีไหม หรือว่าค่อยกลับมาตอนเย็นดี
จากที่ขับรถออกมาแล้วนะคะ ทุกคนคือเราเป็นยาดม girls มากๆเลยนะคะ คือชอบดมยาดมมาก
ว่าไงจ๊ะสุดหล่อ
คือ enjoy เมาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถึงวัดแล้ว
ถึงแล้วทุกคน แดดฉันเจิดจ้าจริงๆเลย <laughs> เก่งว่ะ ขับรถมาได้ขนาดนี้คือเก่งมากอะสู้แสงไม่ไหว กลับไปเอาแว่นดีไหมไม่ต้องหรอกออกมาขนาดนี้แล้วอะแต่เอาแว่นเถอะไม่ไหวว่ะร้อนล็อกรถหรือยังล็อกแล้วแหละสแกนไม่ได้อะวัดภาษีบางสีเดี๋ยวอันนี้ก่อนเห็นบุญกันเราได้น้ำแล้วนะคะ
นี้ฟ้าก็ตั้งใจจะมาไหว้พระนะคะ ทุกคนอยากมาไหว้นานมากแต่ว่าไม่ได้ขับรถมาสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยถือว่าทำบุญนะคะแล้วก็ถวายสังฆทานไปด้วยฟ้าเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบว่าพับดอกบัวมากๆเลยนะคะ พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปให้อาหารปลากัน
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะ ตรงนี้มันจะมีแบบว่าบ่อน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีนกเยอะมาก ใส่แว่นกันแดดแบบเท่ๆเหงื่อออกเยอะมากเลยทุกค นกมันเยอะมากคือให้ไม่ไหวอะกลัว ทำไงดีวะ แก มันเยอะมากอะทำไงดีอะ วันสิ่งที่เราทำเมื่อกี้นะคะก็คือ <laughs> มันเยอะมากฟ้าก็เลยแบบแกะกระป๋องนะคะแล้วก็เทไปหมดเลยมันจะได้แบบว่าเร็วๆนะคะเพราะว่า นกที่เนี่ยเยอะมากแล้วแบบ <sighs> กลัว แค่นั้นแหละ โอเคเดี๋ยว เราไปกันต่อ โอเคสาธุกลับเลยไม่งั้นก็อาจจะต้องแบบว่า ไหนนะ เก่งจังเก่งเก่ง very good very good good boy good boy ว่าจะไปนั่งร้านกาแฟนะคะอาจจะนั่งแมคโดนัลด์นะคะเพราะว่าจะ ทำงานแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ ทำงานสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากินข้าว
นี่ของหวานเป็นแม็กเลยนะคะมาแมคโดนัลด์เลยไม่รู้จะทานอะไรนะคะทุกคนแล้วแบบมานั่งทำงานแบบนึงอะไรเงี้ยก็เลยกดน้ำเปล่ามานะคะเพราะว่าชอบกินน้ำเปล่ามากแบบคือถ้าสมมติว่าวันนี้กินน้ำไปอย่างหนึ่งแล้วนะคะก็จะไม่ค่อยกินน้ำอื่นเพิ่มแล้วนะพยายาม limit ตัวเองนะคะถ้าสมมติว่าวันไหนอยากกินของหวานอะไรเงี้ยก็จะแค่1แก้ว1อย่างงานสักพักหนึ่งเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เอาของไปเก็บที่รถนะคะแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งเดินเล่นอะไรอย่างงี้ฟ้าเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินดูของมากๆเลยนะคะทุกคนคืออะไรออกใหม่อะไรเงี้ยฟ้าก็จะเดินไป test เพราะอยากรู้ว่ามันดีไหมจึ้งไหมก็ไป EVEANDBOY เจอมาร์กหน้าตัวนี้นะคะลดเหลือ9 บาททุกคนจะบอกมันใช้ดีมากนะคะก็เลยจัดมาประมาณ10 แผ่นคือถูกและดี essence เยอะนะคะทุกคนและที่ EVEANDBOY ชอบจัดโปรนะคะก็เลยต้องตุนแล้วก็ถึงเวลาไปกินอิสมา
หนึ่งเดียวค่ะ หนึ่งค่ะ
ฟ้าเป็นคนหนึ่งนะคะทุกคนเวลากินอะไรร้านไหนอะไรเงี้ยฟ้าจะมีแค่1เมนูเดียวนะคะที่ฟ้าจะกินแบบนั้นไปตลอดว่าจะร้านไหนนะคะก็จะกินเมนูนั้นเดิมตลอดนะคะแต่ว่าวันนี้ฟ้าจะกินซุปเปอร์โพดด้วยนะคะเพราะว่าอยากกินมากนี่ก็จะเป็นสเต็กไก่พริกไทยดำที่ฟ้ากินนะคะแล้วก็ชอบขนมปังแล้วก็ชอบสลัดแล้วก็ชอบเฟรนช์ฟรายมากเซตนี้ถูกต้องกินแล้วแสงออกปากแล้วก็ขับรถกลับบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นวันนี้รถไม่ติดมากนะคะแล้วก็ไม่โดนไฟแดงด้วยคือฟิน
มาก ขอบคุณค่ะเมื่อกี้หนูก็ไปทำแล้วค่ะแต่หนูไม่เห็นแผ่นน่ะ ขอบคุณนะคะคุณลุง ขอบคุณค่ะสาวแกร่งวันนี้ค่ะ มาถึงห้องแล้วนะคะแต่ว่าจะยังไม่จบนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารแล้วคือเราอ่ะจะต้องมีวันอาบน้ำใหญ่นะคะก็คือจะเป็นอังคารพฤหัสวันอาทิตย์อะไรเงี้ยวันนี้เราเลยจะสระผมนะคะแต่ว่าคือเราอ่ะอยากว่ายน้ำมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ก็เลยกะว่าจะไปว่ายน้ำนะคะแต่ว่าก่อนจะไปว่ายน้ำอ่ะก็คือ จะออกกำลังกายก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำกัน นี่เราแต่งหน้ามาทั้งวันนะคะทุกคนเลยกะจะมาคลีนหน้าก่อนนะคะซึ่งที่ฟ้าใช้ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้สำลีของ Watsons นะคะรุ่นน้องกระต่ายนะคะแล้วก็ใช้กับ cleansing Hada birei ตัวนี้นะคะคือจะหมดแล้วทุกคนขวดมันใหญ่มากคือแบบสะใจเลยนะคะคือตอนแรกอะฟ้าก็มีช่วงหนึ่งที่แบบไปใช้พวก cleansing oil อะไรเงี้ยตามเทรนด์แบบว่าไม่อยากให้หน้าเหี่ยวไม่อยากใช้สำลีอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าฟ้าว่า personal ฟ้าอาจจะไม่เหมาะกับการแบบใช้ cleansing oil เท่าไหร่นะคะทุกคนฟ้าก็เลยแบบ กลับมาซบอกตายรังที่ cleansing water นะคะซึ่งวันนี้ฟ้าไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะเลยนะคะทุกคนก็คือทุกคนเห็นเมคอัพอาจจะแน่นใช่ไหมแต่ว่าความจริงอะคือฟ้าลงแค่กันแดดนะคะก็คือลงกันแดด2ชั้น คือลง Isntree นะคะ ตัวกันแดด sun gel รอบนึง แล้วก็ ลงเป็น ตัว sun cream นะคะ ที่เป็น tone up เพิ่มไปอะไรเงี้ย แล้วก็ ปัดพวกแป้งฝุ่นอะไรเงี้ยนะคะ ปัดแบบแป้งเขาเรียกว่าอะไรอะแป้งในตลับอะในตลับของพวก contour อะไรอย่างงี้เพิ่มไปนะคะ แล้วก็เน้นงานตาสีชัด งานแก้มสีชัดอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะแบบ makeup แบบว่า ไม่มีขนตานะคะ ก็คือแค่ดัดขนตาให้มันงอน แต่ว่าไม่ได้แบบปัดหรือว่าติดขนตานะ คือปกติอะฟ้าก็จะติดขนตาก็จะแบบ ดัดอะไรเงี้ย เอ้ย ก็จะปัดอะไรเงี้ย แต่ว่าฟ้าไม่ได้ปัดนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบไม่มีขนตาก็โอเคนะ แบบว่ารู้สึกว่ามันก็ธรรมชาติน่ารักดีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าโอเค เรา ไม่ปัดก็ได้อะไรเงี้ย ดูดิ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเอง ก็ไม่แป๊บนะ <laughs> ประมาณ6ชั่วโมงเลยอะวันนี้ฟ้าถือว่าแบบฟ้าไป solo date นะคะ แต่ว่า ก็ไปนานอะทุกคน <laughs> ออกจากบ้านนานกลับอีกทีก็คือเกือบเย็นแล้ว โอเคฟ้าจะไม่ลบลิปออกนะคะ แล้วก็จะ clean ประมาณนี้ แต่ว่าสุดท้ายฟ้าก็จะไปล้างหน้านะคะ ก็จะใช้เป็นของซอการนี้ฟ้าจะไปล้างในห้องน้ำนะคะ จะเป็นตัว cleanser gel นะคะ ของซอการนะคะ Love Potion ตัวนี้ใช้ดีมากต้นแบบทุกคนดูหลอดดิ ก็คือว้าย ก็คือน้องจะเป็นแบบเนื้อเจลใสๆนะคะทุกคน แบบกลิ่นหอมมาก หอมแบบ grape soap อะไรเงี้ย มันจะแบบหอมองุ่นองุ่นนะคะ เป็นเจลใสแบบนี้ ฟ้าก็จะแบบเอาน้องใส่น้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ ล้างหน้าประมาณ1นาทีนะคะ คือฟองมันก็จะนุ่มๆนะทุกคน เดี๋ยวฟ้าไปล้างหน้าก่อน แต่ว่าพอฟ้าล้างหน้าเสร็จฟ้าก็จะมาทากันแดดอยู่ดีนะคะ เพราะว่าฟ้าจะไปว่ายน้ำเนาะ ก็ลงกันแดดเฉยๆ แต่ไม่ได้ลง makeup อื่นๆ มาเสร็จแล้วจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะลงกันแดดต่อ ใช้เป็นตัวนี้ ก็คือเป็น Isntree นะคะ สูตร Sun Gel เนาะทุกคน น้องจะเป็นแบบเนื้อ watery อ่ะ ก็คือแบบเดี๋ยวให้ดู เปียกน้ำ เนี่ยทุกคนน้องจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ก็คือแบบเบาผิวมาก แล้วก็แบบชีค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะคะทุกคน คือฟ้าชอบมากช่วงเนี้ยแบบอินแบบอินจัดอะ ทาแล้วมันหน้าฉ่ำๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะมีแบบพวกไฮยาลูรอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ ทาไปเลย ทาไปเยอะๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะไปว่ายน้ำก็แค่แบบทากันแดดเฉยๆ ไม่ได้ลงอย่างอื่นเพิ่มนะคะ ว้ายดอกไม้อะไรตกใส่หัวฉัน ซึ่งนี่เครื่องออกกำลังกายที่ฟ้าจะออกนะคะ ทุกคนน้องจะเป็นแบบว่า เครื่องเดินวงรีนะคะ ก็คือเหมือนเราแบบว่าอย่างเงี้ยทุกคน ขยับขยับขยับไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สัก 15-20 นาทีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอยาก cardio ก็เลยจะมาปั่นๆเครื่องนี้ ห้องรกนิดนึงนะทุกคน คือฟ้าแบบเก็บไปแล้วแหละ แต่ว่า มันยังไม่ 100% อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ตัวเครื่องเนี้ยทุกคนมันสามารถปรับระดับความหนืดได้ด้วยนะคะ ความหนืดก็คือแบบ feel ความชันอะไรเงี้ย ก็คือมันคล้ายๆ stepper นะคะ แต่ว่าจะเป็นเครื่องเดินวงรีนะคะ ก็คือขยับอยู่กับที่นะคะทุกคน ถามว่าเหนื่อยไหม เอาจริง 15-20 นาทีอะเหงื่อแตกนะคะ จะบอกให้ เก่งมาก ไปว่ายน้ำกัน